ทีนี้พอมองกลับมาที่นิด้านะครับ หรือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ที่เราไม่ใช่แค่จัดการเรียนการสอน แต่เรายังทำวิจัย เรายังเอ่อบริการวิชาการแก่ชุมชน สร้างประโยชน์แก่สังคมอย่างเงี้ยครับ อยากให้อาจารย์ในฐานะที่อาจารย์จับข้อมูลพวกนี้มาครับนิด้ามีบทบาทยังไงบ้างครับสำหรับประเทศไทยในการขับเคลื่อน เอส ดี จี สิบสอง ตรงนี้ครับ
ค่ะ ก็โอ้โหของนิด้าเราเองเนี่ยนะคะหนึ่งนะคะเราไม่ใช่แค่สอน
อืมครับ
นะคะ เราไม่ใช่แค่วิจัย แต่เรามีการส่งต่อองค์ความรู้นะคะในทุกเรื่องไปสู่ชุมชน ไปสู่สังคมเยอะมาก แล้วก็ศิษย์เก่าเราก็บำเพ็ญประโยชน์อยู่ทั่วประเทศนะคะ <laughs> รวมทั้งทั่วโลกด้วย ก็หนึ่งนะคะในแง่การเรียนการสอนเนี่ย ก็จะรู้เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในหลาย ๆ วิชาก็จะพูดถึงเรื่อง เอส ดี จี จริงๆน่าทุกคณะ ทุกคณะเราพูดถึงอยู่แล้วนะคะว่า
อืมครับ
เอส ดี จี สิบสอง ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนอยู่เสมออยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่คณะเองนะคะ คณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เราต้องพูดเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม
อืมครับ
ซึ่งหัวใจสำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของ circular economy นะคะคือเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะทำยังไงให้ทรัพยากรถูกหมุนเวียนอย่างคุ้มค่าที่สุด
อืมครับ
เพราะในหลาย ๆ วิชาก็จะพูดถึง butterfly diagram นะว่าเออถ้านี่มันเป็นวัสดุที่มันมาจากวงจรชีวภาพใช่ไหมคะ
อืม
มันสามารถกลับเข้าไปสู่ระบบธรรมชาติจัดการตัวเองได้ สร้างประโยชน์ด้วยตัวเองได้จนไม่เหลือเป็นขยะ ต้องจัดการยังไง
อืม ครับ
แต่ในส่วนที่เป็นวัสดุนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็น technical cycle เนี่ยมันจะต้องมีวิธีการจัดการยังไง เราจะ reuse recycle refill reduce จะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นตัว butterfly diagram ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ circular economy เนี่ยถูกสอนในหลายวิชา
อืมครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นในแง่ของการสร้างองค์ความรู้ การถ่ายทอดองค์ความรู้ในสถาบันเนี่ยมีอยู่เยอะ งั้นการเรียนการสอนเราพูดเรื่องนี้เยอะอยู่แล้ว
อืมครับ
แล้วก็แน่นอนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากนะคะ ทั้งเรื่องของการผลิตการบริโภค แล้วก็ที่จะตอบโจทย์ เอส ดี จี สิบสอง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติเยอะแยะ
อืม ครับ
อันสองอันนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะนิด้าทำได้ดีมากนะคะ แล้วก็ด้านที่สาม ก็คือการจัดการนะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของการจัดการขยะทั้งหลายในนิด้านะคะ ไม่น่าเชื่อเรามีนโยบายนิด้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรามีคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมนะคะในสถาบัน ซึ่งก็ดูแลเรื่องพวกนี้อย่างจริงจัง อย่างนโยบายนิด้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะครอบคลุมนะคะการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในนิด้า
อืม
เพื่อให้มัน เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนจริงๆนะคะอย่างเช่นการแยกขยะ นะคะแต่นี้มันก็ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องนโยบาย
อืม
แต่มันมีการทำมีกิจกรรมในเชิงปฏิบัติเยอะแยะมากมาย จากแทบทุกหน่วยงานในนิด้านะคะ
อืมครับ
อย่างเช่น อย่างเช่นเราจะจริงๆก็โดยโดยนโยบายเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่การจัดการขยะที่ต้นทาง นะคะก็ชี้ชวนให้บริโภคอย่างรับผิดชอบใช่ไหมคะแล้วก็ถ้ามันเกิดขยะขึ้นแล้วจะลดยังไง
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มตั้งแต่ต้นทาง
อืม
เราจึงเห็น การรณรงค์ในหลายๆรูปแบบนะคะในนิด้าอย่างเช่นมีการมีโครงการนะคะ Zero E-Waste นะคะก็คือจะเราจะมี e-waste drop point ใช่ไหมคะคือขยะอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่คุณไม่ได้ใช้แล้วคุณมาทิ้งตรงนี้นะเดี๋ยวเขาก็จะมีทีมงานที่เอาไปบริหารจัดการก็คือไปส่งต่ออย่างถูกต้องนะคะอันนี้ก็เรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์เนาะหรือหรือเรามีโครงการเก่าของใครใหม่ของฉันนะคะอันนี้เขาจะรับบริจาคเสื้อผ้ามือสองนะคะที่เราไม่ได้ใส่แล้วเราไม่ได้ใช้แล้วก็ก่อนที่มันจะไปเป็นขยะอ่ามันน่าจะถูกส่งต่ออย่างถูกต้องให้คนที่ขาดแคลนได้นำไปใช้นะคะไม่ใช่แค่เรื่องการคัดแยกขยะเนาะแต่ว่าเรายังมีการรีอย่างเสื้อผ้าก็เป็น rewear ใช่ไหมคะใส่ใส่แล้วก็ส่งต่อเพื่อให้เกิดการใส่ซ้ำมันก็เป็นเรื่องของการสร้างให้เกิดทรัพยากรมันหมุนเวียนได้เกิดประโยชน์มากที่สุดอย่างเสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะส่งไปที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะหรือมูลนิธิกระจกเงานะคะซึ่งก็จะทำให้เสื้อผ้าถูกจัดสรรไปให้คนที่เขาขาดแคลนจริงๆได้ใช้หรือกระทั่งไส้แม็กนะคะทุกท่านไส้แม็กเนี่ยที่เราเลาะออกมาจากสารพัดกระดาษทั้งหลายเนี่ย ก็จะถูกส่งต่อไปยังสมาคมเพื่อคนพิการให้เขาเอากลับไปหลอมไปทำใหม่ให้เป็นอุปกรณ์ที่จะช่วย support ผู้พิการได้ให้ใช้ชีวิตได้สะดวกขึ้น
อืมครับ
กระดาษนี้เราก็ส่งต่อไปให้ให้หน่วยงานทำเปเปอร์มาเช่คือมีการคัดแยกอย่างถูกต้องนะคะถ้าเราเห็นแล้วก็มีการส่งต่ออย่างถูกต้องอันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะในแง่ของการพยายามจัดการขยะในสถาบันหรือถ้าเราแอบเดินไปดูข้างหลังอาคารมหาลัยเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าเขามี การหมักนะฮะปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ที่แยกมาจากโรงอาหารใช่ไหมคะก็แล้วก็กำลังจะเริ่มปลูกผักออร์แกนิกแล้วนะ <laughs> มันก็ทำครบวงจรจริงๆแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการจัดการขยะนะคะโดยนโยบายนิด้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ยังพูดต่อไปถึงว่าเฮ้ยถ้าคุณเป็นร้านค้าเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าที่มาค้าขายอยู่ในนิด้าเนี่ยหนึ่ง คุณก็ต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ร้านค้าเองก็ต้องจัดการขยะอย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ถ้าสังเกตร้านค้าในนิด้าทั้งหมดก็จะไม่ใช้โฟมนะคะ
อืมครับ
โฟมนี่มันจะไม่ย่อยสลายงั้นในนิด้าเนี่ยถ้าคุณเข้ามาทานข้าวทานอะไรจะไม่เห็นเลยว่ามีการใช้โฟมเพราะเราไม่ให้ใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ
ก็คือ นโยบายเหล่านี้ก็ได้ถูกส่งต่อไปยังทุกคนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดในนิด้า อันนี้ในในสถาบันใช่ไหมคะส่วนเรื่องของ Green Policy นี่เราเห็นเยอะมากอยู่แล้วก็เขียวนะคะสถาบันพื้นที่ไม่ได้เยอะแต่ต้นไม้เยอะมากนะ <laughs> เดินไปไหนก็จะเห็นสีเขียวร่มรื่นไปหมดเลยนะคะแล้วก็ยังมี เรื่องของการส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ไปยังชุมชนรอบๆแล้วเราจะเห็นแทบทุกคณะหรือหน่วยงานนะคะก็จะมีการ
ครับ
ออกไปทำกิจกรรมกับชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเป็นชุมชนในบริเวณใกล้เคียงหรือไกลออกไปนะคะอย่างเช่นมีการลงไปที่อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่ก็ไป ชุมชนที่หนองจอกนะคะนี่เราก็ไปทำเรื่องของให้ความรู้ทางด้านการจัดการขยะ
อืมครับ
นะคะให้ถูกต้องแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงว่าเราจะสามารถเชื่อมต่อกับชุมชนโดยรอบยังไงเพื่อให้เขาเข้าใจการจัดการขยะให้เขาเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศใช่ไหมคะเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกต้องแล้วก็ที่สุดมันก็จะสร้างเป็นรายได้กลับมาให้ชุมชนได้ด้วยนะคะมันก็
อืม
นิด้าจริงๆก็ทำครบทุกมิติ เราทำได้ดีมากเพราะว่าจริงมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
ก็เน้นๆก็คือถ้าเราสร้างจิตสำนึกที่ถูกต้องได้ นะคะมันก็จะเกิดการผลิตแล้วก็การบริโภคอย่างรับผิดชอบได้ค่ะ
ครับ ก็ถือว่านิด้านี่ทำหลากหลายเลย ไม่ได้แค่การเรียนการสอนในห้องเรียน แต่ยังนำไปสู่การปฏิบัติด้วย การสร้างองค์ความรู้ให้กับสังคมผ่านงานวิจัย การบริการวิชาการ แล้วก็การลงไปชุมชนด้วยในการแบบให้ความรู้ในการเอ่อออกแบบแนวทาง สร้างคู่มือ ถือว่าหลากหลายมาก แล้วก็ภายในนิด้าเองครับ ก็มีนโยบายหลากหลายเลย เช่นที่อาจารย์เล่าให้เราพวกพวกเราฟังเมื่อสักครู่ครับ เรื่องเอ่อไม่ใช้โฟม
อืม
มีการแยกขยะ มีถังขยะที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้มีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ แล้วในท้ายเนี่ยครับอาจารย์อาจารย์อยากจะฝากอะไรหรือว่าอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับเอ่อ เอส ดี จี เป้าหมายที่ สิบสอง ไหมครับ
ค่ะก็ เอส ดี จี เป้าหมายที่ สิบสอง นะคะการผลิตและการบริโภคอย่างรับผิดชอบหัวใจมันก็คือง่ายๆอะค่ะเราต้องรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของเราทุกๆพฤติกรรมของเราเพราะว่าทุกพฤติกรรมของเรามันส่งผลกระทบมันต้องใช้อะมันต้องใช้ทรัพยากรนะคะมันถ้าเราใช้ไม่คิดในวันนี้วันหน้าเราก็จะไม่มีใช้นะคะงั้นเราก็ต้องมองว่าเราควรจะต้องมีความรับผิดชอบอย่างไรในทุกๆทรัพยากรจริงๆอ่ะมันง่ายมากอยากชวนทุกท่านนะคะท้าทายตัวเอง เราต้องท้าทายตัวเองว่าเราจะใช้แก้วน้ำส่วนตัวเราจะใช้เสื้อผ้าให้คุ้มอ่าเราจะประหยัดเงินหรือตั้งเป้าหมายแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับท่านที่เสื้อผ้าเยอะๆเนาะเราจะไม่ซื้อเสื้อผ้าสามร้อยหกสิบห้าวัน <laughs> แล้วเราก็ลองดูว่าเราจะทำได้ไหม
อืมครับ
มันไม่ใช่แค่การช่วยนะคะทรัพยากรโลกให้ยังคงอยู่อย่างยั่งยืนอะแต่มันคือยังช่วยให้เราอะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นด้วยเพราะว่าจริงๆในอนาคตนะคะเราก็ต้องมีเงินไว้ใช้ใช่ไหมคะเคยคิดไหมคะว่าเราจะมีอายุเราจะใช้ชีวิตไปถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าเราต้องอยู่ถึงแปดสิบ แปดสิบห้าเราต้องอยู่ถึงร้อยปีนะคะเราจะมีเงินพอใช้ไหม
อืมครับ
สิ่งเล็กๆที่ทำได้ง่ายๆในวันนี้ก็คือประหยัดนะคิดก่อนซื้อนะคะบริโภคอย่างรับผิดชอบเพื่อให้มีตัวเองเนี่ยตัวเราเองมีทรัพยากรทางการเงินพอใช้ไปตลอดชีวิตนะคะก็ชวนทุกท่านท้าทายตัวเองนะคะ
ครับแล้วสำหรับในวันนี้นะครับอาจารย์ไม่ได้ให้แค่ความรู้นะครับแต่อาจารย์ยังให้แนวทางในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคของเราด้วยนะครับทั้งการบริโภคในชีวิตประจำวันก็ดีหรือว่าการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับที่จะส่งผลกระทบต่อโลกและตัวเรารวมถึงสังคมและคนรุ่นหลังด้วยนะครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรอัชราโยมศิลป์อาจารย์ประจำคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ